เธอเองมีใคร ก็รู้รู้กันดี เมื่อเธอยังมีอีกคนเก็บไว้ ในใจ มันคงจะดี ถ้าเธอจะรักใคร และยอมหยุดใจไว้แค่นั้น อย่าเอาอารมณ์ไปอยู่เหนือเหตุผล จนต้องทำผิด จากความใกล้ชิดที่ให้ฉัน อย่าทำอย่างนั้นก็เพราะว่ามันไม่ดี หยุดอยู่เพียงเท่านี้ แล้วต้องไปจากกัน อย่าทำให้เขา ต้องเหมือนคนโดนหักหลัง และอย่าให้คนอย่างฉันหวั่นไหวจนใจต้องคิดเกินเลย คงจะพอกัน และอย่าให้ใครบางคนที่เขา ไม่เคยมีใจไว้วัน ต้องกลายเป็นคนที่อ่อนแอ Hey, yeah. Oh, อย่าทำอย่างนั้นก็เพราะว่ามันไม่ดี หยุดอยู่เพียงเท่านี้ แล้วต้องไปจากกัน อย่าทำให้เขา
สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำกีตาร์สีสวยเลยครับ สีเขียวมรกตหรือ Emerald Green เป็นแบรนด์ Custom Handmade USA นะครับ ชื่อแบรนด์ Empire แบรนด์ Empire นี่ก็เป็นแบรนด์ระดับเกรดสูงของแบรนด์ GMW ก็คงไม่ค่อยคุ้นหู คนไทยสักเท่าไหร่ทั้ง 2 แบรนด์นะครับ ก็เล่าประวัติความเป็นมานิดนึง แบรนด์ GMW เนี่ยจะเริ่มก่อตั้งโดยมิสเตอร์รีกราเวอร์นะครับ โดย เริ่มแรกเนี่ยมิสเตอร์รีแกเจอกับมิสเตอร์เวนชาเวลหรือเจ้าของชาเวลนี่เอง ก็ชักนำเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้ โดยเริ่มแรกเนี่ยมิสเตอร์เวนสร้างกีตาร์ให้แก แล้วต่อมาแกก็มิสเตอร์รีเนี่ยแกก็ไปรู้จักกับมิสเตอร์นิวมอเซอร์ เพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นมิสเตอร์เวนชาเวลกับ มิสเตอร์นิวมอเซอร์เนี่ยทำงานที่ B Series ขอเล่าแยกประวัตินิดนึงมิสเตอร์นิวมอเซอร์เนี่ยก็ เป็นผู้ชักนำมิสเตอร์รีกราเวอร์เข้าวงการอุตสาหกรรมสร้างกีตาร์เต็มตัวเลย ช่วงแรกแกก็ทำด้วยกัน ก็คือมิสเตอร์นิวมอเซอร์เนี่ยจะเป็นผู้ออกแบบวงจรกีตาร์ให้ B Series ในยุคนั้น แล้วก็ซ่อม repair กีตาร์ B Series เยอะมากครับ แบรนด์แกเองก็ทำกีตาร์ออกมานะครับ ราคาก็แสนกว่าครับ ถ้าเกิดเราเคยเห็นก็จะเป็นรูป Flying V ครับที่เป็นหยักๆเยอะๆ หรือว่าเป็นรูปเปลวไฟเนี่ยเป็นกีตาร์ของแก ราคาแพงหูฉีอยู่ ก็แบรนด์ขอย้ายมาเล่าที่แบรนด์ GMW นะครับ เริ่มก่อตั้งในยุคปี9ในยุค 90 โทษทีครับ ในยุค 90 ส่วน Empire เนี่ยจะเริ่มสร้างเมื่อปี 1997 Empire นี่จะวางระดับไว้สูงกว่า GMW นะครับGMW เนี่ยก็จะมีใบ spec sheet พวกนี้จะเป็น custom นะ มีใบ spec sheet ให้เราสั่ง เริ่มต้นที่ GMW ทรงปกติหรือทรง V เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 1,200 เหรียญ ส่วนตัวนี้รุ่น Empire ก็เริ่มต้นที่จะมีรุ่น LTS LTS ก็คือหน้าเรียบๆ ไม่โค้ง เริ่มต้นที่ 2,200 เหรียญ แล้วก็ตัวนี้ ATS ก็คือ Arch Top ขอ body จะโค้งนะครับ เริ่มต้นที่ 2,500 เหรียญ แล้วก็ตัวนี้จะเพิ่ม option ตรงที่ว่าคอ bird eye ทั้งคอนะครับ แล้วก็ body มาฮอกชิ้นเดียว ชิ้นเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ผมลองไปไล่ spec sheet ดูแล้วก็จบที่ประมาณ 2,800 เหรียญ ถึงไทยก็ราวๆแสนต้นๆ ตัวนี้มาพร้อมเคส GG เลยนะครับ สเปคดีมากงานดีจริงๆครับตัวนี้ มิสเตอร์รีกาเวอร์เนี่ย แกทำกีตาร์ custom ให้ศิลปินต่างชาติเยอะมากครับ ที่ทำกับแกนี่ก็คือทั้งสร้างกีตาร์ custom แล้วก็ทั้ง paint ลายด้วยนะครับ เสริมนิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Zakk Wylde ถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยกีตาร์ทรง Flying V Polka Dot แบบ Randy Rhoads ที่ Zakk Wylde ใช้ตัวสีขาวอ่ะ ก็มิสเตอร์รีกาเวอร์ทำแล้วก็ The Dweezil Zappa ลูกชายของแฟรงค์ซัปป้านะครับทำกับแกเยอะมากเป็น10 10ตัวครับ ลายคล้ายๆลายแวนฮาเลนนะครับ ก็ทำกับแกแล้วก็ไมเคิลแอนโทนีมือเบสแวนฮาเลน แล้วก็ออสฟ็อกวงสไตเปอร์ครับ Christian metal ที่เป็นทรงตัวเหลืองๆเหลืองดำลายเหลืองดำสลับกันอะทุกตัวแทบทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นทรงธรรมดาหรือทรง V ทรง Explorer ก็จะเป็นของแบรนด์ GMW ทำก็คือเยอะมากครับ แล้วก็เสริมอีกนิดนึง คนเล่นแจ็คสันชาเวลยุคนั้นเนี่ย จะชอบส่งกีตาร์ไปทำที่แกเยอะมากครับ ลายยอดนิยมก็ลายไฟสามมิติ แล้วก็ลายหนังงู ลองไปดูผลงานแกใน เพจแกได้ครับ ลาย paint สวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ มาลองฟังเสียงกันนะครับ